โครงการวัวหายล้อมคอก <laughs> นะครับตอนนี้ ก็จะ ปรับปรุงนะครับจะปรับปรุง เมื่อเกิดเหตุการณ์น้องปิ่น ครับน้องปิ่นคลอดลูกก่อนกำหนดด้วยสาเหตุ อ่าด้วยสาเหตุคือ ลงในบ่อน้ำ ลงในสระที่ลึกนะครับลงในสระที่ลึก ก็ จะปรับปรุง ภูมิทัศน์ใหม่หมดเลยครับ จะปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่อ่า สระน้ำนี่ก็จะกวาดดินขึ้นมาให้ลึกขึ้นเพื่อจะเอามาถมมุมนี้ครับเพื่อจะถมให้ถึงป่ามะยงชิดสีเขียวๆฝั่งโน้นนะครับ อาจจะพาเดินพี่น้องเดินครับ ก็จะ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินให้เห็นภาพครับ คือตรงนี้ครับ อ่า เนี่ย เป็นป่ามะม่วงนี่ก็จะ โค่นมะม่วงออกหมดครับโค่นมะม่วงออกหมดแล้วก็จะปรับ จะปรับดินให้เสมอ เพื่อให้ ควายได้เดินนะครับเพื่อให้ควายได้เดิน อ่า แล้วแถบนี้นะครับแถบนี้ก็จะปรับเสมอหมดจะไม่ไม่ให้เป็นร่องน้ำ อ่าเพื่อ คอกทางนี้ก็จะเป็นที่เดินได้กว้าง ส่วนด้านหน้าโน้นก็จะเป็น สระน้ำจะขยายสระน้ำให้ควายลงให้กว้างแล้วก็ให้ ริมบ่อนะครับเป็นพื้นที่ลาดเอียง อ่าให้ทางริมเป็นพื้นที่ลาดเอียงเพื่อ ควายจะได้ลงน้ำง่ายก็จะทำแบบนี้ครับ จะทำแบบทางนี้คือทางนี้ จะเป็นพื้นที่ที่ลาดลงไปเลยนะครับ อ่า จากริม ดินเนี่ยเราก็จะทำให้ slope มากที่สุดเพื่อ เพื่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเพื่อจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เรียกง่ายๆว่าโครงการวัวหายล้อมคอกของซันดาฟาร์มครับ <laughs> วัวหายและล้อมคอกของซันดาฟาร์มก็ วันนี้ก็คงจะ น่าจะประมาณ สองถึงสาม วันนะครับถึงจะเอามะม่วงพวกนี้ลงหมดสองสี่ มะม่วงก็เกือบเกือบร้อยต้นนะครับเกือบเกือบร้อย นี่หลานชายกำลังตัดเอา เอาไปขายครับเอาต้นไปขาย ถึงทำไมถึง เอาลงใช่ไหมครับมันไม่มีประโยชน์แล้วครับมะม่วงนี่อายุมากแล้วก็ควายเหยียบพี่น้องสังเกตดูไหมครับควายเหยียบแล้วดินแน่นเขาก็ไม่มีลูกครับใบก็แทบไม่มี บางต้นก็ยืนต้นตายไปนะครับนะอย่างต้นในนั้นนะยืนต้นตายไปไม่ใช่ว่าผม ไม่เสียดายต้นไม้นะครับเสียดายครับเสียดายต้นไม้เนี่ยผมจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบโค่นต้นไม้ทิ้งครับเพราะว่ามันปลูกยากเนาะกว่าจะได้เนี่ยต้นมะม่วงพวกนี้เป็นสิบกว่าปียี่สิบปีนะครับ ถามว่าบางต้นมันก็ยังมีลูกอยู่ได้แต่ว่ามันไม่ไม่สมบูรณ์ไม่คุ้ม แล้ว เราเอามันออกเสียเราทำเป็นพื้นที่เลี้ยงควายปรับเป็นพื้นที่เลี้ยงควายเป็นที่เดินเป็นที่ว่ายน้ำเป็นที่เล่นน้ำให้เขามีประโยชน์มากกว่าครับพี่น้องมีประโยชน์มากกว่าแล้วเรายังได้ได้สระน้ำไว้ปล่อยปลาเอาไว้มีปลากินด้วยนะครับมีปลากิน เนี่ยถ้ามีบ่อกว้างๆอย่างนี้นะครับปลาก็จะอาศัยอยู่ได้เยอะ อ่าสมมติว่าตรงนี้ตรงนี้ผม ประมาณสองงานนะครับ สระตรงนี้ สองงานผมก็จะทำข้างหน้าอีกประมาณงานครึ่ง ประมาณทางโน้นอีกประมาณงานครึ่งครับสำหรับสระน้ำ ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้พื้นที่เกือบเกือบไร่ อ่าเกือบเกือบไร่ควายยี่สิบสามสิบตัวนี้เล่นได้สบายได้มีน้ำชื่นใจนะครับ ส่วนหน้าน้ำน้ำก็จะท่วมนะครับบางปีก็ท่วมเนี่ยท่วมคันเนี่ยครับท่วมหมดเลยแต่ ถ้าเราปรับ ดินลงต่ำหน้าน้ำน้ำก็จะท่วมเราก็ไม่ซีเรียสอะไรเพราะว่าปีนี้ผมเทพื้นคอก ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เนี่ย ลองดูครับผมเทลาน ตากขี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คอกควายผมเป็นพื้นปูนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะฮะ ก็จะไม่ลำบากอะไรแล้วน้ำท่วมก็ท่วมไปน้ำท่วมผมก็ปล่อยควายให้อยู่บนพื้นปูนควายก็นอนเล่นได้สบายนะครับนะเดี๋ยวพาไปดู พาพี่น้องเดินไปดูทางโน้นอีกนิดนึงครับในการจัดการ เดี๋ยว ภาพวันนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ในความทรงจำเพราะต่อไปภาพนี้จะไม่มีแล้วครับภาพที่เป็นป่ามะม่วงนี้ก็จะ เป็นอดีตแล้วครับเป็นอดีตไปเลย โน่นหลานกำลังตัดอยู่ครับ ที่ดินตรงนี้หกไร่ครับหกไร่ ก็เป็นป่ามะยงเสียประมาณไร่หนึ่งครับ แล้วก็มาเป็นคอกควายเป็นที่พักเป็นโรงเก็บฟาง อ่าเดี๋ยวอนาคต ก็จะทำอ่างฆ่าเชื้อด้วยนะครับอ่างฆ่าเชื้อเนี่ยแถวนี้ก็จะทำเป็นเสมอหมดเลยครับจะเอาดิน ดินจากฝั่งเนี้ยครับดินจากคันคลองเนี่ยไอ้ดินจากคันร่องมะม่วงเนี่ยเอาขึ้นมาถม ในคูน้ำเนี่ยครับถม ต้นไม้พวกนี้ก็จะออกหมดนะครับจะจะรื้อออกหมดเลย นะ เราก็จะมีต้นไม้อยู่ชายฝั่งโน้นชายคอกฝั่งโน้น เป็นการปรับภูมิทัศน์ครั้งใหญ่ของคอกซันดาฟาร์ม เป็นการวัวหายและล้อมคอก <laughs> ให้มาโชว์พี่น้องดูอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้พี่น้องได้ วันนี้บันทึกเอาไว้ครับบันทึกเอาไว้เผื่อในอนาคตนะครับเผื่อในอนาคตอยากจะดูว่าเอมาครั้งแรกๆเป็นยังไงสถานที่นะครับ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูหน้าบ้านนะครับ ฝั่งหน้าบ้านนี้ก็จะเป็น อ่าตอนนี้ โค่นมะม่วงไปแล้วบางส่วนนะครับโค่นไปได้ประมาณ หกต้นเจ็ดต้นนะครับหกเจ็ดต้นแล้ว อ่าเหลืออีกด้านหน้านั้นอีกสองสามต้นนั้นเดี๋ยวก็จะโค่นหมด ที่เห็นลึกๆตรงนั้นที่เป็นคลองเออเป็นบ่อน้ำนะครับเป็นสระน้ำ เดี๋ยวก็จะปรับนะครับโดยการขุด ดินคันเนี่ยขึ้นมาถมด้านใน และจะขยายบ่อนี้ให้เป็นพื้นที่ประมาณงานครึ่งหรือสองงานประมาณนั้นนะครับ จะขยายเพิ่มมาอีกอ่าเพื่อจะให้ พื้นเป็นพื้นบ่อเป็นพื้นบ่อที่ลาดชัน ปกติตรงนี้ครับจะมีจะน้ำจะเป็นพื้นน้ำ แต่เดี๋ยวก็จะถมหมดครับถมข้างนี้ให้ขยายไปอีกประมาณสิบเมตร นะผมจะขยายถมจะถมปลักนี้ให้หมด คือพูดง่ายๆว่าถมคู คูที่เมื่อก่อนนะครับเป็นไส้เป็นไส้ไก่เนี่ยนะ จะถมให้มันเต็ม เพื่อวัวควายเดินได้ อ่าต้นไม้ต่างๆก็จะเอาออกหมดตามที่พี่น้องเห็นเนี่ยครับตอนนี้ หลานชายกำลังจัดการอยู่นะครับหลานชายกำลังโค่นออก พรุ่งนี้เราก็จะออกหมดเพื่อปรับตรงนี้ให้มันเป็นแปลงหญ้านะครับปรับให้มันเป็นแปลงหญ้า อ่าอาจจะได้มากหรือน้อยก็ตามสภาพ เพราะควายมันเดินแทะเล็มอยู่แล้วนะครับควายเดินอยู่ตลอดก็อาจจะไม่ได้หญ้าที่ดีมากครับก็คงจะต้องเป็นพวกถั่วบาต้า เดี๋ยว แล้วน้ำมันท่วมได้ด้วยเวลาหน้าน้ำน้ำท่วม เดี๋ยวปีนี้ผมจะปรับพื้นที่นะครับปรับดิน ให้เสมอ แล้วมาคำนวณอีกทีว่า มันเหมาะกับอะไรนะครับเหมาะกับหญ้าชนิดไหนเหมาะกับ อ่า อ่าอ่าสิ่งที่เราจะปลูกลงไปครับนะพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำให้เป็นประโยชน์มากกว่า ต้นมะม่วง ครับต้นมะม่วงตอนนี้ ไม่มีลูกนะครับไม่มีประโยชน์สำหรับผมแล้ว ก็ เราก็ ให้หลานชายเอาไปขาย <laughs> ตันละหนึ่งพันบาทดีกว่านะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันเข้ากับอาชีพของเราอาชีพเราคืออาชีพเลี้ยงสัตว์เนาะถ้าผม ถ้าเป็นเกษตรกรปลูกมะม่วงเนี่ยผมก็จะต้องโค่นทิ้งแล้วล่ะครับเพราะมะม่วงมันอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว สิบกว่าปียี่สิบปีนั่นนะช่วงนั้นนะครับระยะระยะอายุมัน มันก็แก่เกินไปแล้วนะครับแก่เกินไปยังไงก็ต้องโค่นทิ้ง เพราะฉะนั้นก็เลยทำแบบนี้เพื่อการปรับสภาพครับพี่น้องปรับสภาพเพื่อความ เป็นอยู่แต่ของผมเองมันแฝงไปด้วยวัวหายและล้อมคอกผมเสียลูกน้องปิ่นไปเพราะสระด้านหน้านี่แหละครับสระมันลึกมาก สระมันลึกมากนะครับตอนนี้โครงการวัวหายล้อมคอกเกิดขึ้นแล้วครับ